โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ SUNMar นะครับกับ map ที่มีชื่อว่า Anime Warrior Simulator นะครับผมก็อันนี้เป็นอัปเดตที่ สิบสอง แล้วนะครับ หรือ สิบเอ็ด วะ อ่า สิบสอง แล้วนะครับผมซึ่งเกมเนี่ยก็อัปเดตมาเป็นอ่า มันจะต่อจากอ่าอีเวนต์ summer นะครับผมมันจะต่อจากอีเวนต์ summer ก็คือ SamuraiCapital นะครับผมอ่าผมอ่านมั่วนะครับอย่าอ่านตามนะครับเออตามนี้นะครับผมก็วันนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยก็คือมา เอ่อมารีวิวตัวอ่าขั้นใหม่ก็คือขั้นเอ่อ evolution นะครับผมอ่าเป็นขั้น evolution ก็คือกรอบฟ้านั่นเองนะครับก็คือเป็น อ่าระระบบเกมเนี่ยเอาระบบ evo เข้ามาแล้วก็อันนี้ก็คือ evo แบบเขาเรียกว่าอะไรขั้นสุดแล้วนะครับผมก็เป็นตัว จิเรน นะครับเดี๋ยววันนี้มาเราเอ่อเรามาคุยเรื่อง จิเรน แล้วก็รีวิวมันนะครับแล้วก็สอน evo อะไรประมาณนี้ นะครับผมแต่ก่อนเข้าไปรับชมขออนุญาตเอ่อให้ทุกคนในกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะ อ่ะโอเคนะผมก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ craft กันก่อนเลยนะครับเรื่องเรื่องแรกเลยนะอ่ะเรามาดูวิธีการ craft นะครับก็คือใช้จิเรนนะครับผมเอ่อ mythic ธรรมดาทั้งหมดห้าตัวแล้วก็ใช้หิน EVO เนี่ยสี่ แล้วก็ใช้อ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นหินของด่านนี้นะเป็นพัดนะอ่าสามร้อยซึ่งใช้เยอะมากนะครับผมซึ่งใช้เยอะเยอะมากแต่ว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรขั้นเดียวแล้วไปร่าง Evolution เลยอ่าแต่สำหรับแบบเป็นตัวลูฟี่กับตัวโกคูเนี่ยต้องอัพอ่าอัพไปเป็นขั้นๆไปซึ่งมันก็จะนานแต่ว่าจิเรนเนี่ยอัพมาแล้วแบบ อัพปุ๊บแล้วก็เป็นขั้น Evolution เลยอะไรประมาณนั้น นะครับผมก็ทรัพยากรใช้ประมาณนี้นะฮะ อ่ะเรามาดูที่ตัวละครของจิเรนกันนะครับผมเดี๋ยวเราเอามาเปรียบเทียบกับตัวธรรมดาด้วยอ่ะ อ่ะผมเอาเปรียบเทียบกับตัวธรรมดานะครับผมเปิดเอฟเฟกต์แล้วนะเปิดเอฟเฟกต์แล้วนะก็ เอฟเฟกต์เออ เอฟเฟกต์นะครับก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นจิเรนร่างถอดเสื้อนะครับผมแล้วก็เหมือนเอฟเฟกต์ร่าง Evolution เนี่ยจะเยอะกว่านะครับเป็นออร่าเยอะกว่านะประมาณนี้ นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง damage กันก่อนนะครับ damage เนี่ย เอ่อ จิเรนธรรมดานะ damage เอ่อเลเวลหนึ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับผมถ้าเทียบกับเพื่อนๆเขาเนี่ยก็ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ ก็คือจิเรนเนี่ยจะมากกว่านะครับซึ่งก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอ่าแต่พอเป็นร่าง Evolution เนี่ยก็จะ damage สี่ร้อยนะครับผมเวลหนึ่งนะก็ถ้าเทียบกับโกคูที่ผมอัพมาเป็นร่างบูก็ ก็ถือว่าห่างกันเยอะนะครับแต่ว่าสำหรับผมถือว่าใช้ไม่ได้นะครับไม่สามารถจะเข้าทีมหลักผมได้เพราะว่า มันได้แค่สี่ร้อยนอกจากจะได้ buff ไฟอะไรเงี้ย คือมันเข้าไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเอ่อเวลาเราเล่นเกมนี้เนี่ยส่วนใหญ่คนที่ติด top คือผมติด top ไงก็จะใช้เป็น mythic ไอ เขาเรียกว่าอะไรตัวรับ shiny อยู่แล้วซึ่งตัวรับ shiny เนี่ยส่วนใหญ่ก็ damage อย่างนี้แล้วดูดิครับอ่ะสมมุติว่าเป็นดันเก่าๆเลยนะเนี่ยเห็นไหมแค่ shiny ก็ damage เยอะกว่าจิเรนแล้วนะครับผมซึ่งก็เลยน่าจะเอามาใช้ไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นโกคูร่างอัตนิยมหรือลูฟี่ ร่างเอ่อเกียร์ห้าอันนี้ผมไม่รู้ damage นะผมไม่รู้ damage อาจจะเอามาใช้ได้ก็ได้ นะครับแต่ว่า อ่าอันนี้ไม่สามารถเอามาใช้ได้จริงๆนะครับก็ damage อยู่ที่ สี่ร้อย แล้วกันอ่าก็คือสำหรับสายฟรีก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าใช้ทรัพยากรเยอะหน่อยประมาณนี้นะครับผมอ่าเรามาดูเรื่องของเอ่อเรื่องแอนิเมชันการตีกันดีกว่านะครับก็ เอาง่ายๆเดี๋ยวเรามาลองเอ่อให้สองตัวนี้มันตีกันเลยว่าแอนิเมชันเหมือนกันไหมอ่ะเดี๋ยวปิด ยู ไอ ให้ด้วยนะครับผมก็ อ่ะตีเลยแล้วกัน อันนี้ตีห้าฮิตเหมือนกันนะครับผมแอบดูมาแล้วนะครับอ่ะห้าฮิตนะอ่ะเดี๋ยวเอาไกลๆหน่อยก็ได้ ถอยหลังออกไปนะครับ อ่าอ๋อแอนิเมชันไม่เหมือนกันนะครับ โอเคแอนิเมชันไม่เหมือนกันนะงั้นเราดูของ เอ่อดูของตัวนี้ก่อนละกันตัวที่ยังไม่ได้ อีโวนะมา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  อ่ะ ตีนะครับผมก็ตีนะมามามา ตีห้าฮิตนะครับผมตีห้าฮิตเหมือนกันเลยนะฮะ ถอยหลังไป ชาร์จยิง อ่าอันนี้เป็นการชาร์จยิงนะครับแล้วตอนสุดท้ายมีหันหลังให้ด้วยแหมอย่างที่อ่ะดูอีกรอบหนึ่งดูอีกรอบหนึ่งดูอีกรอบหนึ่งห้าฮิตนะครับผมห้าฮิต ถอยหลังมาชาร์จลูกบอลแล้วยิง ระเบิดประมาณนี้แล้วหันหลังเห็นไหมประมาณนี้นะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูเอ่อ ร่าง Evolution กันดูนะครับผมก็ ตีเลยแล้วกัน ห้าฮิต สอง สี่ห้าโอเคครับผมถอยหลังนะครับ ชาร์จพลังเฮ้ยบัง อ๋อเหมือนอันนี้จะเป็นการระเบิดพลังใส่ตัวละครนะครับซึ่ง มันเหมือนจะเป็นการแบบว่าระเบิดพลังใส่มอนอ่าไม่ได้เกี่ยวกับการที่ยิงพลังออกมาเห็นไหม จีเรนเหมือนรวบรวมพลังไว้ที่มอนแล้วก็ระเบิดออกมาประมาณนี้นะครับผมก็ ความแตกต่างของแอนิเมชันเนาะประมาณนี้ซึ่งเราเอ่อดูจีเรนมาเยอะแล้วก็ผมอาจจะ อยากจะมาเอ่อให้ดูโกคูสักนิดหน่อยนะครับผมให้มาดูโกคูสักนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูโกคูร่างแรกกันโกคูร่างแรกเนี่ยจะเป็นโกคูแบบว่าร่างซูเปอร์ไซย่านะครับผมเป็นซูเปอร์ไซย่าธรรมดานะครับก็อันนี้เป็นยังไม่เป็นยังไม่ใช่รีวิว เอ่อโกคูเป็นเต็มนะครับเป็นแบบว่า มาเอาให้ดูเป็นเกริ่นๆไว้เฉยเกริ่นคลิปหน้าเกริ่นคลิปหน้าอ่ะอันนี้เป็นร่างธรรมดานะครับผมก็ถ้า อีโว แล้วเนี่ยมันจะไม่เหมือนของจีเรนนะมันจะเป็นขั้นอีกขั้นหนึ่งไป ซึ่งก็คือเป็นร่างเอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าสามเนี่ยอ่าอันนี้อีกขั้นหนึ่งนะครับผมอีกขั้นหนึ่งนะ แล้วก็ถ้า อีโว ไปอีกเนี่ยก็จะเป็นซูเปอร์ไซย่าบูนะครับผมซูเปอร์ไซย่าบูนะฮะ อ่าแล้วถ้า อีโว ไปอีกเนี่ยก็จะเป็นเอ่ออัตตานิยมอัตตานิยมไม่สมบูรณ์แล้วก็อีกร่างหนึ่งก็จะเป็นอัตตานิยมสมบูรณ์ก็คือร่าง Evolution แล้วอะไรประมาณนี้อันนี้เกริ่นไว้ก่อนเกริ่นไว้ก่อนสำหรับคลิปหน้านะครับก็คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแค่มารีวิวจีเรนเฉยๆเพราะว่าเหมือนยังไม่มีใครรีวิวเลยนะก็ ก็เลยผมก็เลยรีบทำแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนดูนะครับว่าตัวมันเป็นยังไงโหดไหมหรือควรน่าใช้ไหมอะไรอย่างนี้ อ่าสำหรับผมนะครับสำหรับผมนะ ผมว่าสายฟรีใช้ได้อยู่นะแต่ว่า ใช้ทรัพยากรเยอะครับใช่ใช้ใช้ทรัพยากรเยอะก็ เราพิจารณากันดูนะครับก็สำหรับผมถือว่ายังไม่ได้ตัวเป็นตัวละครที่โหดมากถ้าถามว่าสะสมก็ เอ่อผมว่าสะสมเออควรสะสมไว้นะครับผมแบบว่างๆเนอะก็ทำคลิปอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็สะสมไว้ก็ดีมันมันเป็นตัวละครที่เท่ดีนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามารับชมเนี่ยก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับไม่มีอะไรมากไปแล้วไม่หายคิดถึงเฉยๆนะครับก็เจอกันครับภายในคลิปหน้าเกริ่นโกคูไว้เยอะเลย ไปแล้วครับเจอกันครับ